กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายหมดสุขุทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวน้อยคนเก่า คนเดิม พี่น้องมื้อนี้สาวน้อยสิมาเฮ็ดอัน หมก เห็ดอิหยังวะหมกเห็ดเข็มทองใส่หมูสามชั้นเนาะพี่น้องก็ สิคือกันกับหมกหน่อไม้นั่นแหละหมกหม้อนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่เอาหน่อไม้มื้อนี้เฮาสิเอาเป็นเห็ดเข็มทองพี่น้องนี่ เห็ดเข็มทองบักหลายนึง พี่น้องตอนนี้ก็อยู่กับช่องสาวน้อยพาเห็ดพากิน Channel เนาะพี่น้อง เอามาตำกันเลยบ่เป็นการเสียเวลานี่มักพริก วัตถุดิบก็มีมักพริกแล้วก็มีอัน ผักนางตู่หรือว่าผักแมงลักเนาะหรือว่าอันนี้ผักบัวภาษาไทยก็สิมาว่าต้นหอมอ่ะพี่น้องแล้วก็ใบมะกรูด หอมแดงพี่น้องหอมแดงกับบ่หลายปานใดแล้วก็กระเทียมนะเดี๋ยวเราจะตำ รวมกันเลยเนี่ยกับพริก เราเทลงไปแล้ว เอาหอมแดง กระเทียม แล้วก็ ตะไคร้ หรือว่าหัวชิงไข่เนาะบ้านเฮาหัวชิงไข่นี่หรือว่าตะไคร้ภาษาไทยก็เทลงไป เดี๋ยวเราจะตำนะคะ ตำให้มันเข้ากัน ตำบ่ต้องละเอียดปานใดพี่น้องเดี๋ยวละเอียดมันสิเผ็ด ไหน ตำให้มันเข้ากันโอ้มันฟง
ถ่ายรูปตัวเอง
ตำพริกเขาก็ตำแหลกเรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเห็ดเข็มทองเฮาเนาะพี่น้องเทลงไป ป้ามันคือหลายแท้ เฮาตำแหลกแล้วเฮาก็ เอาลงไปเลยเนาะพี่น้อง เอาพริกลงไปพี่น้อง แล้วก็ หมูสามชั้นนะ บีบ บ่มีอันพี่น้องบ่มีสูตรตายโตเนาะพี่น้องบีบลงไปเลย น้ำปลา ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง บ่ต้องเป็นห่วง ทีนี้เราก็จะโคเลโคเลนะ เราคนให้มันเข้ากัน แล้วเราก็เอาไปลงหม้อเลยนะทุกคน พี่น้อง คนให้มันเข้ากันแล้วเราก็ไปลงหม้อเลยแบบนี้ โอ้ บ่มีถุงมือบ่วะ ฮะ นี่ใส่ไข่แบบนี้ ใส่ไข่ไป3 ฟองเลยนะ ใส่ไข่ไป3 ฟอง แล้วก็คนเข้ากันพี่น้อง นี่คือส่วนผสม เห็นพี่น้องโคเล่โคเล่เข้ากันเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวใส่ปลาแดกจักหน่อยหนึ่ง ปลาแดกสูตรเด็ด ปลาแดกโฆษณาด้วยพี่น้องเด้อ คอยหมักมันแสบ เทลงหม้อเลยพี่น้อง นี่ ข้างไฟเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเอาใบมะกรูดลงไปก่อนนะ ใบมะกรูด ผักนางตู่เดี๋ยวเราใส่ตำหลังอะไรกับต้นหอมเนาะพี่น้องเนาะ เราใส่ผักใบมะกรูดลงไปก่อน มันจะได้หอมหอม เดี๋ยวให้เอาถ่ายมันสุกเนาะพี่น้องเดี๋ยวเอาถ่ายมันสุกสักพักหนึ่งเราจะเอาอันผักอันแมงลักกับต้นหอมลงไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่เอาผักนางตู่ลงไปเลยพี่น้อง เอาผัก ต้นหอมพี่น้องผักบัวลงไปกับผักนางตู่ลงไปเลย แล้วที่ตักไปกินเลยแบบนี้ นี่ ตากล้องก็บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย ตากล้องก็เมื่อยมือแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องออกมาหน้าตาประมาณนี้ น่ากินไหมคะทุกคนเราทำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันเลยนะพี่น้องนี่ หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะ มากินข้าวกันเลยพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำสาหน่อยเด้ออันนี้แจ่วปลาทูพี่น้อง แจ่วปลาทู ผัด น้ำพริกกะปิใส่สตอแล้วก็ใส่หมูสับ น้ำพริกกะปิใส่กระตอใส่หมูสับเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ เนี่ย หมกหน่อไม้เฮากะเอ้ยบ่แม่น หมกเห็ดเข็มทองเฮากะแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมาตักข้าวให้ข้าพเจ้าเนี่ย กินข้าวเที่ยงนำกัน เวลาเก่าเวลาเดิม ตอนนี้ก็ประมาณ3 โมงแล้วล่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็กินอัน ตี 2ว่ากินข้าวเมื่อคืน ก่อนสิผัดสะตอแล้ว แซ่บ กินกับผ้ากันทู่แขวนี่เด้อ กินสตอ แซ่บเฉยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่หน้าห้องพี่น้อง แต่มันสิหกแน่เนาะหน้าห้องก็ได้ เพราะว่ามี กล่องกระดาษ เก็บกล่องกระดาษไว้ขายพี่น้อง กิน4 คนคือเก่าพี่น้องแต่ว่าบ่มีไผเขากล่องนำเลยมื้อนี้ น้ำพริกปลาทูอร่อยมาก ข้อคัง แซ่บหลายพี่น้องตักข้าวสองเถื่อเลย
คนหลายรอบแล้วก็ตอบผมนะ ผม
แซ่บมากเลย ฮะ แซ่บไหม น้องก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เข้ามาแล้วก็ ฝากกดติดตามช่อง YouTube สาวน้อยพาเฮ็ดพากิน Channel นี่เด้อพี่น้อง เข้าแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะ ขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้สาวน้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สุดท้ายแล้วก็บ่มีหยังหลายเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย